ปีวังหัน
ผมประกอบการปีวังหันครับปี66นะครับ
แม่นครับ
ก็ถือว่าผ่านไปดีครับ
ครับ
สำหรับการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ
บวกบ่บวกหลายบ่
กาถามว่าบวกหลายบ่เฮากับบริซื้อต้นทุนมาสูงครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาซื้อมาแล้วเฮามีแป้งหญ้านะครับ
อืม
ผลที่เฮาได้คือ รายได้เฮาก็ถือว่าอยู่ ที่สูงอยู่ครับ
ครับ
ขายไปอยู่ที่8ตัวครับ
8โตเป็นเงินทักบาทต้นทั้ง
ถ้าคิดเป็นต้น
ครับ
เงินมันก็อยู่เกือบหลักล้านอยู่
ประมาณเกือบหลักล้าน
ครับผม
ขาย 3 4สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ฟาร์มเฒ่าแก่น้อยออนทัวร์นะครับพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมเพิ่นนะครับมื้อนี้เฮาสิมาถามเพิ่นนะครับว่าเลี้ยงงัวมาปีหนึงเนี่ยเพิ่นบวกหลายหรือบ่นะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เพิ่นขายงัวดีๆครับพ่อแม่พี่น้องครับผมก็เลยต้องมาสอบถามเพิ่นนะครับพร้อมกับมาเบิ่งงัวเนี่ยงูเฮ็ดจังไดงัวอยู่นี่นะครับลูกออกมาเดือนกว่าๆนี่ก็สามารถตั้งท้องได้นะครับเพิ่นเลี้ยงจังไดแน่นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปคุยกับเฒ่าแก่น้อยนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวรุทธครับ
สวัสดีครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมเฒ่าแก่น้อยนะครับเฒ่าแก่น้อยอีกเทื่อหนึ่งนะครับอันแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ครับผมกับเฒ่าแก่น้อยออนทัวร์นะครับก็นายอาทรสิงห์ซอมนะครับ
ครับ ครับอาทรสิงห์ซอม
อยู่บ้านหัวเราอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผมเป็นจังไหนผลประกอบการปีวังหัน
ผมประกอบการปีวังหันครับปี66นะครับ
แม่นครับ
ก็ถือว่าผ่านไปดีครับ
ครับ
สำหรับการเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ
บวกบ่บวกหลายบ่
กาถามว่าบวกหลายบ่เฮากับบริซื้อต้นทุนมาสูงครับ
ครับ
แต่ว่าเฮาซื้อมาแล้วเฮามีแป้งหญ้านะครับ
อืม
ผลที่เฮาได้คือ รายได้เฮาก็ถือว่าอยู่ ที่สูงอยู่ครับ
ครับ
ขายไปอยู่ที่8ตัวครับ
8โตเป็นเงินทักบาทต้นทั้ง
ถ้าคิดเป็นต้น
ครับ
เงินมันก็อยู่เกือบหลักล้านอยู่
ประมาณเกือบหลักล้าน
ครับผม
ขายไป8โต
ครับ
นะครับบวกหลายบ่บัดนี้
บวกหลายครับซื้อมา 60,000 ก็ขายไปอยู่ 200,000 กว่าครับผม
โอ้
ต่อโต้นะครับ
ต่อตัว นะครับพ่อแม่พี่น้องครับกระสิบวก
ครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้คือเฮามาอยู่น้ำเฮา
อ๋อ ครับ
เฮากับผสมติด นะครับใช้พอที่เลือดสูงๆแน่
อืม
พอนอกนะครับ
ครับ แต่ว่ายุ
ลูกค้าพอใจเฮาก็คือแบ่งไปครับแม่บอกครับ
อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่า เคล็ดลับของเพิ่นก็คือ ก็สิบวกหลายนี่คือเพิ่นขายเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เป็น ผสมพันธุ์โตดีนะครับโตเลือดสูงแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นจะเน้นเป็นสายเนื้อเป็นหลักนะครับอย่างที่เห็นก็คือจะเป็นชาโลเล่เลือดสูงนะครับหรือว่าผสมกับบีฟมาสเตอร์จังซี่นะครับเพิ่นให้ราคาค่อนข้างดีเนาะ
ครับผม
นะครับงัวเพิ่นก็ราคาค่อนข้างดีบวกหลายนะครับอีกส่วนหนึ่งกับการวิธีการเลี้ยงนะครับของเฒ่าแก่น้อยนี่แป้งหญ้านะครับอย่างที่พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหลายๆรอบก็จะเป็นแป้งหญ้า
เน้นเป็นแป้งหนาครับผม
นะครับเน้นไปแป้งหญ้าเนาะ
อาหารของเพิ่น
อาหารนะครับแล้วก็จะ ฟางนะครับ ฟางเพิ่นก็เฮ็ดโกดังแบบใหญ่นะครับบัดนี้กับหญ้ากับหยังเป็นจังไดขายปีที่แล้ว
หญ้ากะผลตอบรับดีอยู่ครับผม พี่น้องเพิ่นก็อยากปลูกเนาะมาเห็นงัวเฮา
อืม
ว่ามันคืองาม
ครับ
คืออ้วนนะครับก็ให้ข้อคิดแล้วก็ให้คำแนะนำหลายคนไปครับ
อืม ครับ
ว่าจากเปลี่ยนจากแป้งหน้าเขาเป็นแป้งหญ้าครับ
ครับ เป็นแปลงหญ้าส่วนหนึ่ง
ครับผม
นะครับส่วนหนึ่งก็คือเพิ่นแปลงแบ่งเป็นแปลงหญ้านะครับเป็นจากเขามาเป็นแปลงหญ้าเนาะตอนนี้ก็11ไร่
11 ไร่ครับผมปีนี้คือสิอัดก่อนครับปีนี้
11 ไร่ โอ้ปีนี้คาดว่าสิเป็นอาร์ตก่อน
ครับผมประมาณอีกประมาณปลายเดือนนี้ก็คือตัดอัดก่อนนะครับ
นะครับ โอ้นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับไปเบิ่งวิธีการเพิ่นอัดก่อนนะครับเพิ่นอัดก่อนแพงโกลา
เพราะว่าปีนี้น้ำก็ขยายบ่อน้ำออกมาเป็นโซลาร์เซลล์
อื
อีกบ่อหนึ่งครับ
ม
พอเราขยายแป้งหญ้าก็ต้องขยาย
คือ เพิ่มน้ำ
เพิ่มน้ำครับ
เพิ่มน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่อย่างที่เห็นเบิ่งเด้อเสียเบิ่งแม่พันธุ์เพิ่นนะครับเป็นหยังว่าเพิ่นจะมีราคานะครับตัวนี้เป็นจังได๋ก่อเฒ่าแก่ตัวนี้
ตัวนี้ฐานะคือซื้อมาเนาะแบ่งมาจากเสียเล่ยอดแหลมนะครับ
ครับ
ขอแบ่งเพิ่นมาชอบแม่สายเลือดที่เพิ่นเฮ็ดประกวดครับ
อื ม
เฮาก็พัฒนาเข้ามา
ครับ
นะครับเฮาก็มาได้ลูกโตกลูกตัวนี้ตัวที่3ครับ
ตัวที่สามแล้ว
ในตอนนี้คือตัวที่3ครับ
อ๋อ ตัวที่สามก็คือเพิ่นออกน้ำเฮาสองตัวแล้ว
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้สถานะก็คือตั้งท้องอยู่
ตั้งท้องนะครับ ท้องตั้งแต่ลูกได้ประมาณ เดือน บ่ถึงเดือนครึ่งครับเพิ่นเป็นสัตว์หลายรอบครับเพิ่นปีนขอกเลยต้องผสมเพิ่นครับ
บ่ อ๋อเพิ่น อืม ลูกเพิ่นตอนนี้ก็ประมาณ3 เดือนเนาะ
3 เดือนครับนี่ลูกเพิ่นครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกเพิ่น3 เดือน
3 เดือนครับลูกชายเพิ่นครับ
นะครับ ได้ลูกชายนะครับพ่อแม่พี่น้องอายุ3 เดือนนะครับแล้วก็ ตอนนี้แม่เพิ่นสถานะ
ท้องนะครับตรวจท้องผ่านนะครับ
ตั้งท้องนะครับตั้งท้องเรียบร้อยนะครับซื้อมาครับ พี่เล่ยอดแหลมนะครับแม่นบ่
แม่นครับผมเพิ่นจะเล่นพวกสายประกวดครับ
อ่า อืม
เสียเล่ยอดแหลมนะครับ
เสเล่ยอดแหลมนะครับเด้อ
ตาเซิงเซา
นี่ครับหัวเพิ่นเอาแบ่งขอแบ่งน้ำเพิ่นมาตอนนั้นแบ่งแพงบ่ตอนนั้น
ซื้อมาอยู่ที่160,000ครับผม
แสน
ช่วงที่เป็นลัมปีของศรีสะเกษครับผมเคลื่อน้ย้ายบ่ได้เลยช่วงนั้น
โอ ครับ
ก็ต้องหาวิธี คุยกับปศุสัตว์ขอใหญ่มากครับพอได้ซื้อกับเพิ่นแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ ซื้อมาตอนนั้นเป็นแม่ท้องบ่ครับหรือว่าจั่งใด
บ่ท้องครับผมท้องว่างครับ
ท้องว่าง
ครับผม
ซื้อมาตอนนั้นท้องว่าง 160,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนั้นตกใจบอกเอ๊ะงัวมันบ่ท้องไหม
160,000 บาท <laughs> ก็มักนี่สายเลือดประเทศประกวดครับ
อ๋อ
ก็เลยศึกษาเพิ่นแหละเห็นเพิ่นเฮ็ด ก็อยากได้สายพันธุ์ดีๆนำเพิ่นนะเขาขายแล้วเขาก็เก็บทุนไว้
ครับ อืม
ก็เลยอยากได้มาจากตัวหนึ่งมาพัฒนาครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าโอเคครับขาย
ก็ มาอยู่นำเฮาโดนบ่ท้องมัน
มาอยู่น้ำเฮาได้อยู่ เพิ่นเป็นสัตว์รอบแรกว่าผสมครับก็ฉีดยาบำรุงยาพยาธิ
ครับ
ให้หมอเพิ่นมาตรวจก่อน
ครับ
พอตรวจเสร็จตกรอบที่สองเฮาผสมกับติดเลยครับ
อืมผสมติดได้ลูกตัวหนึ่งแล้วนะบ่แม่ได้ลูกตัวหนึ่งตอนนั้นเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
แม่นครับ ตัวเมียครับผมขายไปอยู่ประจวบครับตอนนี้ครับ
อืม ขายลูกเพิ่นลงประจวบ
ขายไปแล้วครับ100,000 บาทครับตัวนั้นครับตอน7 เดือนครับผม
อ๋อตัวนั้นขาย ตัวนั้น7 เดือน
แม่นครับตัวเมีย
ตัวเมียขายไป 100,000นะครับเด้อ
100,000 บาทครับ
ตอนนี้กระทุนเพิ่นเหลืออยู่60,000
แม่นครับ
นี่ครับพ่อพี่น้องครับแล้วก็เพิ่นออกลูกชายให้เฮาตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สถานะเพิ่นก็
ทองพ่อดองอีกรอบครับ
ท้องพ่อนอกอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยนี่ ก็ กับการเลี้ยงงัวเอากับการเลี้ยงงัวบัดนี้มาเห็นแม่นี่เอากับการเลี้ยงงัวเป็นจังไดคิดว่า
ผมก็เลยเอาตัวนี้มาพัฒนาครับงัวสายเลือดที่มันบ่สูงกับบ้านเฮานะครับ
อืม
ก็เคยเอามาผสมกับบีบ
ครับ
นะครับแต่ก่อนคนกับบ่ฮู้ดอกว่าบีบมันเป็นยังไง
ครับ
ผมก็เห็นเขาไปศึกษาในนี่แหละครับในช่องทางของโซเชียลครับ
ครับ
เลยผสมออกมามันเห็นแล้วออกมามันพึงพอใจครับ
อืม
ลูกที่ผสมออกมากอะขายไปครับในปีนี้
ครับ
ไป3 ตัวของบีมาเตอร์
ผสมบีมาสเตอร์ที่เขาเคยมาถ่ายคลิปนั่นล่ะ
แม่นครับผม ที่บ่าวรุนมาถ่ายขายไปแล้วครับ
อ๋อ ขายไปเบิดเหรอ
ขายไปเพิ่นแล้วครับเหลือแต่รุ่นน้อยครับตอนนี้ครับ
เอา เหลือแต่รุ่นน้อยเนาะ
รุ่นเพิ่งเดือนหนึ่งครับตอนนี้
อืมเพิ่นก็
มันก็ออกไปทงหน้าไปแล้ว
จริงๆ
<laughs> เลยไม่ได้เห็นมันนี่ครับ
จริงๆมื้อนี้เฮาก็บ่ได้เบิ่งงัวเพิ่นนะครับเพราะว่างัวเพิ่นเอาออกไปปล่อยไล่ทงนะครับไปปล่อยไล่ทงก็เลยบ่ได้เห็นงัวเพิ่นนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นตอนซ้อนนะครับเด้อนี่ตัวนี้เฮ็ดให้เพิ่น
ครับผม
เฮ็ดให้เพิ่น คือเพิ่นมี แรงบันดาลใจนะครับจากคน
ฝึกเอาไปฝึกได้ครับนี่ฝึกประกวดได้ครับนี่ลูกเพิ่นครับงาม
เลี้ยง อืม
ขนฟูครับ เป็นลูกของมาคนนี้ครับ
ครับ นี่แม่เพิ่น ท้องอยู่ เฮ็ดให้เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวปีนี้ก็ถือว่าบวกนะครับ ถือว่าบวกค่อนข้างที่จะหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบ ต้นน้ำนะครับเป็นเลี้ยงสายพันธุ์ว่าง่ายๆซะ นะครับเลี้ยงสายพันธุ์นะครับเพื่อ คนที่ไปพัฒนาต่อนะครับการเลี้ยงอยู่นี่ ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ส่วนมากเพิ่นก็จะให้เป็นกินหญ้า กินหญ้าแพงโกลาที่เพิ่นปลูกไว้เป็นหลักเด้อครับเด้อ
กุหลาบกับหญ้าหวานครับ
กับหญ้าหวานเนาะนะครับที่เพิ่นปลูกไว้เป็นหลักเด้อครับ อันนี้อ้าวสำหรับราคางัวซุมื้อนี้อ่ะเฒ่าแก่
ราคางัวทุกมือนะครับกะ เห็น ทางโซเชียลแน่ทางตลาดแน่กะ คิดน้ำพี่น้องอยู่ครับ
อืม
<laughs> บางคนกะคือจากท่อนะครับ
ครับ
ผมว่าอยากให้สู่ต่อนะครับเพราะว่าเราได้ลงทุนมาจุดนี้แล้วนะ
อืมครับ
สิ่งที่เราเฮ็ดได้คือตอนนี้คือเราเฮ็ดแป้งหญ้าครับ
ครับ
เราจะบ่ได้เสียทุนตัวนั้นหลาย
ครับ
เราจะไปลงทุนตัวนั้นไปหลายเพราะว่าเรามีงัวเราอยู่แล้ว
ครับมีงัวมีคอกอยู่แล้ว
แม่นครับผมอันนี้แป้งหญ้า งัวเฮาได้กินแล้วเช้าแลงอิ่ม
ครับ
เขาจะสมบูรณ์ครับ
นี่ครับเพิ่นว่า
นะครับ แล้วก็ คนที่เขาชอบในสายเลือดแต่ละพันธุ์
ครับ
เขาก็จะเข้ามาดูครับเราจะบ่ได้ไปหลอกเขาในโซเชียลครับ
อืม
ส่วนมากจะถูกหลอกในโซเชียลหลายครับ
ครับ
ช่วงนี้
ก็ คิดว่าให้เอาสายพันธุ์ที่เจ้าของมักดีกว่า
แม่นครับเลี้ยงในสายพันธุ์ที่ของมักอย่าไปเลี้ยงหลายสายพันธุ์ครับ
อืม
สาเหตุแล้วมันไปได้เฮาก็สู้ครับ
ครับ
ผมก็ถือว่าตอนนี้ผม เลี้ยงมาผมก็มันขาดทุนครับในช่วงนี้เพราะเด่นมันขาดทุนอยู่ครับเพราะว่าเขามีหยาของเจ้าของครับ
อืม ก็ถึงแม้จะเป็นราคาแบบราคาช่วงตลาดเนี่ย
แม่นครับเห็นตลาดเป็นเอาลงตัวใหญ่ๆตัวละหมื่นกว่าบาท20,000โอ้ย
ครับ
แต่คือแต่ช่วงที่มีเงินช่วงก่อนนี่อยากซื้อเก็บไว้หลายอยู่ครับ
<laughs> สึกช่วงนี้จริงๆแล้วมันควรสิน่าเก็บเนาะ
น่าเก็บครับน่าเก็บครับคือใส่แยงที่คู่มือนี่
น่าเก็บ
ราคา5-6 หมื่นครับ
ครับ
ที่เขาลงขายในโซเชียลทองพร้อมครับ
อืม
เขาไปเบิงที่ฟาร์มเลยครับไปเลือกที่ฟาร์มเขาครับเห็นเขาลง
คิด ครับ
มีการรับประกันกันมีหลักฐานครบ เขาก็ซื้อครับ
ถือว่าเป็นข้อดีเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าเป็นข้อดีปกติเพิ่นว่าเพิ่นเคยซื้อมา160,000นะครับแต่ว่าคันเงิน160,000ซุมื้อนี้เฒ่าแก่น้อยเพิ่นหมายถึงว่าได้สามตัวโลดนะครับ
แม่นครับได้3ตัวครับเงิน160,000คู่มือครับ
เงิน 160,000นะครับได้สามตัวมีแต่พันธุ์ดีๆนะครับแล้วก็
เอามาพัฒนาไว้ผมคิดว่าอนาคตข้างหน้า นะครับมันต้องมีราคาขึ้นมาอีกรอบครับ
มันต้องมีราคาเนาะ
แม่นครับพอลูกหลานเฮาไปทำงานเดี๋ยวก็หันเหกลับมาอยู่บ้านครับ
นะครับ ครับ
ช่วงนี้คือเขาก็เก็บเกี่ยวของเขากันพวกลูกหลานที่ไปทำงาน
ครับ
บริษัทครับ
ครับ
มีทุนเขาก็อยากมาอยู่บ้านหลายคนถามก็อยากมาอยู่บ้านครับ
ครับ ตัวนี้คือ
เลี้ยงไว้ครับ
ตัวนี้คือแนวคิดแนวทางนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะพาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมเฒ่าแก่น้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้ครับขยับขยายคอกเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับกำลังปรับปรุงขยับขยายคอกนะครับแล้วก็เพิ่นมีแผนว่าเพิ่นสิอัดหญ้าก้อนนะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าหญ้าก้อนที่เพิ่นอัดน่ะงัวกินดีบ่เป็นจังไดแน่นะครับกับคลิปหน้าเด้อครับเด้อนะครับเดี๋ยว มื้อนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับมื้อนี้นะครับขอขอบคุณเฒ่าแก่น้อยครับผมสวัสดีคัรับ
คร บสวัสดีครับ